สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ของสัปดาห์ที่ 4 ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะอาณาจักรสุโขทัย ตัวชี้วัดในชั่วโมงนี้นะคะส 4.3 ม 1/2 วิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยในด้านต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความหมายและวิเคราะห์ความสำคัญของการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย 2. จำแนกสาระสำคัญของสุโขทัย ศึกษาการ สถาปนาอาณาจักรสุโขทัย 3. สนใจศึกษาประวัติศาสตร์สุโขทัย ศึกษาการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ถ้านักเรียนมีโอกาสก็ลองไปเยี่ยมชมดูนะคะ อาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่บริเวณใดของรัฐไทยในปัจจุบัน เพราะเหตุใดรัฐสุโขทัยในอดีตจึงมีความเข้มแข็ง เราจะเรียนรู้กันในชั่วโมงนี้นะคะ แผนที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นแผนที่แสดงที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัย สีเหลืองๆสีเหลืองๆถึงสีเหลืองสีเขียวนะคะ ที่เป็นสีที่แตกต่างจากพื้นสีขาวนะคะ อันนี้คือสถานที่หรืออาณาจักรนะคะ ขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยในอดีต การตั้งถิ่นฐานก่อนอาณาจักรสุโขทัย ตั้งแต่ชุมชนยุคโลหะนะคะ เกิดขึ้นในบริเวณ เขตลุ่มแม่น้ำปิงยม มีแหล่งโลหะนะคะ แล้วก็ลำน้ำน่าน มีเมืองเกลือ สุโขทัยยุคราชวงศ์ศรีนาวนำถุมนะคะ บริเวณลุ่มแม่น้ำยมและ แม่น้ำน่าน มีเมืองขนาดใหญ่ของคนไทย แต่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของเขมรนะคะ นี่คือการตั้งถิ่นฐานก่อนอาณาจักรสุโขทัยจะรุ่งเรือง ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นสองภาพนี้ ภาพแรกเป็นภาพ อนุสาวรีย์นะคะ พ่อขุนศรีธราทิต ภาพที่สองเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทั้งสองท่านนี้นะคะมีความสำคัญอย่างไรกับอาณาจักรสุโขทัย เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะ นักเรียนรู้จักพระมหากษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงบ้างหรือไม่ รู้จักพระองค์ใดบ้างลองคิดดูนะคะว่านักเรียนรู้จักพระมหากษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงกี่พระองค์ คำว่าราชวงศ์พระร่วงมีที่มาจากที่ใด คำนี้นะคะมาจากพ่อขุนบางกลางหาวได้ขึ้นครองราชสมบัติและเป็นกษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์พระร่วง โดยมีพระนามพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก คำว่าพ่อขุนมีความหมายว่าอย่างไร เป็นชื่อเรียกกษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะคะ เนื่องจากว่าการปกครองในแรกๆนะคะของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ย ประชาชนนะคะมีจำนวนน้อย แล้วก็รูปแบบการปกครองก็เป็นแบบ ปิตาธิปไตยนะคะ ตามที่เราได้เรียนไปแล้วนั่นคือ พ่อปกครองลูก เนื่องจากว่าประชาชนมีน้อยก็เลยทำให้ดูแลกันอย่างทั่วถึงนะคะ พระมหากษัตริย์ที่ขึ้นปกครองสุโขทัยมีกี่พระองค์ พระองค์ใดบ้าง มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดบ้าง ที่มีบทบาทสำคัญในด้านพระราชกรณียกิจ มาดูกันนะคะ นี่คือรายพระนามของพระมหากษัตริย์แห่ง อาณาจักรสุโขทัยนะคะ เริ่มต้นที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนบานเมือง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระยาเรือไทยนะคะ พระยาง่วนำถุม พระมหาธรรมราชาที่1ฤทัย พระมหาธรรมราชาที่2 พระมหาธรรมราชาที่3 ไสลือไทย พระมหาธรรมราชาที่4 บรมปานนะคะ มาดูต้นกำเนิดของอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบน ครอบคลุมพื้นที่ส่วนล่างของลำน้ำยม น่าน ปิง และวัง สามารถสั่งสมความเจริญรุ่งเรืองและความเข้มแข็งจนก่อตั้งเป็นรัฐอิสระในราวพุทธศตวรรษที่ 18 จารึกวัดชุมนะคะ จารึกวัดศรีชุมได้กล่าวถึงกษัตริย์ที่ปกครองสุโขทัยก่อนการสถาปนาเป็นรัฐอิสระ นั่นก็คือพ่อขุนศรีนาวนำถุม ในยุคนี้นะคะ สุโขทัยมีความเข้มแข็งมาก สามารถขยายเขตปกครองออกไปอย่างกว้างขวาง โดยมีพ่อขุนผาเมือง พระราชโอรสองค์ใหญ่ ปกครองที่เมืองราช ส่วนพระราชโอรสองค์รอง ครองที่ สรลวงนะคะ สรลวงสองแคว หรือพิษณุโลก ในช่วงเวลานั้นเขมรเสื่อมอิทธิพลลง กษัตริย์เขมรจึงเปลี่ยนมาใช้นโยบายกระชับไมตรีกับสุโขทัย ด้วยวิธีพระราชทานพระราชธิดาให้ ก็คือพระนางสุขรมหาเทวี เป็นพระมเหสีของพ่อขุนผาเมือง หลังจากพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะคะ สิ้นพระชนม์ลง สุโขทัยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เพราะขอมสบาดโขนลำพงเข้ายึดอำนาจการปกครอง พ่อขุนผาเมืองจึงได้ร่วมมือกับพ่อขุนบางกลางหาว ยึดสุโขทัยและเมืองสำคัญอื่นๆกลับคืนมา แล้วก็ประกาศให้สุโขทัยเป็นรัฐอิสระจากอาณาจักรเขมร พ่อขุนผาเมือง ไม่ได้สืบทอดอำนาจต่อพระราชบิดาในสุโขทัยนะคะ แต่พระองค์ได้อภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ครองสุโขทัยแทน พร้อมทั้งพระราชทานพระแสงขันชัยศรีและพระราชทินนาม กมรเต็งอันศรีอินทรบดินทราทิตให้นะคะ นั่นก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตแห่งราชวงศ์ แห่งอาณาจักรสุโขทัยเป็นปฐมกษัตริย์รัชกาลที่1นะคะ แล้วก็พระองค์ก็เป็นราชวงศ์พระร่วงด้วย อันนี้คือที่มานะคะของการตั้งอาณาจักรสุโขทัย มาดูพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์นะคะ เริ่มที่ เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะคะของพระมหากษัตริย์ ลำดับที่1นะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระองค์นะคะเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงหลังจากการสถาปนาสุโขทัยเป็นรัฐอิสระแล้วพระองค์ก็ทรงรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยให้เข้มแข็งและก็นำพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงมาเผยแผ่ในสุโขทัยนะคะนอกจากนั้นพระองค์ยังริเริ่มการประดิษฐานพระพุทธศาสนา ขึ้นในอาณาจักรนี้อีกด้วย 2นะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์เป็นพระราชโอรสองค์ที่2ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระราชกรณียกิจของพระองค์นับว่ามีคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแก่ชาวสุโขทัยและก็สืบทอดมาเป็นมรดกจนถึงชาติไทยปัจจุบันนะคะทรงเป็นนักรบที่มีความสามารถทรงเป็นนักปกครองที่ดีทรงเป็นนักการทูตที่ฉลาดหลักแหลมทรงวางรากฐานนะคะทางวัฒนธรรมให้รุ่งเรืองโดยเฉพาะการประดิษฐ์อักษรไทยทำให้ไทยมีเอกลักษณ์ทางด้านภาษาสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ นอกจากนี้พระองค์ยังองค์เป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกทรงสนับสนุนทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ทรงเผยแผ่หลักธรรมสร้างศาสนวัตถุศาสนสถานเพื่อให้ประชาชนยึดมั่นในหลักธรรม ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยนะคะแล้วก็จารึกเรื่องราวต่างๆเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์บนศิลาจารึกอีกด้วย อีกหนึ่งพระองค์นะคะคือพระมหาธรรมราชาที่1ฤทัยนะคะพระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คือพระองค์ทรงทำให้สุโขทัยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทรงสร้างวัดและพระพุทธรูปเช่นพระพุทธชินราชพระพุทธชินราชที่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเป็นพระพุทธรูปที่เกิดขึ้นในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่1นะคะทรงพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงซึ่งมีอิทธิพลต่อการปกครองและวิถีชีวิตของคนไทยมาก อันนี้คือสิ่งที่พระมหากษัตริย์ได้ ทรงได้ ทำไว้นะคะเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกพระองค์นะคะนั่นคือพระมหาธรรมราชาที่3ไสลือไทยพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่เข้มแข็งนะคะทรงขยายอาณาเขต โดยการรวบรวมความเป็นปึกแผ่นในลุ่มแม่น้ำยมน่านป่าสัก แล้วก็พระองค์ยังได้มีไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาอีกด้วยนะคะ สรุปความรู้ในชั่วโมงนี้การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเกิดขึ้นภายหลังที่พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวประกาศตนเป็นรัฐอิสระจากขอมโดยอภิเษกนะคะโดยการอภิเษกหรือพิธีบรมราชาภิเษกแต่งตั้งพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัยนะคะปรากฏพระนามใหม่ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะของอาณาจักรสุโขทัยและมีพระมหากษัตริย์สืบสันตติวงศ์รวมทั้งสิ้น9พระองค์ เนื้อหาใจความของบทเรียนในชั่วโมงนี้มีเท่านี้นะคะ ให้นักเรียน กลับไปย้อนฟังอีกครั้งนะคะ เพื่อความให้เกิดความจำและก็เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูมีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนทำจำนวน 5 ข้อ โดยให้นักเรียนนำเอาข้อความในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ดังที่นักเรียนเห็นเอาไปใส่นะคะ โดยไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ โดยไม่ต้องลอกโจทย์ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ เอาไปใส่ใน ช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์หน้านี้ด้วยนะคะ เอาไปใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง ทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งครูใต้โพสต์นี้เลยนะคะ ตามวันเวลาที่ครูได้กำหนดไว้ แบบฝึกทักษะนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่ 3 ครูก็เฉลยนะคะ ถ้านักเรียน เขียนตามที่ครูได้เฉลยลงไป นักเรียนเอาปากกาแดงนะคะ ขีดถูกได้เลย แต่ถ้าผิดให้นักเรียนเอาปากกาแดงแก้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ จากภาพเป็นอารยธรรมด้านใด ด้านการปกครอง เราได้รับอิทธิพล จาก พิธีกรรมนี้นะคะ ได้รับมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูของอินเดีย พิธีกรรมนี้แสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ มาจากแนวคิดที่ว่ากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพ ภาพที่2นะคะ เป็นภาพบาลายเมืองต่ำนะคะ อยู่ที่บุรีรัมย์ จากภาพเป็นอารยธรรมในด้านใด อารยธรรมด้านการชลประทาน อารยธรรมดังกล่าวได้รับอิทธิพลมาจากเขมรนะคะ ตามความเชื่อของไสยวนิกาย อารยธรรมดังกล่าวมีความสำคัญอย่างไร เป็นระบบชลประทานเพื่อใช้สำหรับกักเก็บน้ำนะคะ ภาพที่3เป็นศิลาจารึก จากภาพนี้เป็นอารยธรรมด้านภาษา อารยธรรมดังกล่าวได้รับอิทธิพลมาจากรัฐเขมรและทวารวดี อารยธรรมดังกล่าวมีความสำคัญยังไง เป็นรากฐานของอักษรไทยที่ใช้ในปัจจุบันนี้ ภาพที่4นะคะ เป็นภาพพระธาตุพนม อารยธรรมนี้เป็นอารยธรรมด้านศิลปะวัฒนธรรมด้านศาสนานะคะ อารยธรรมดังกล่าวได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะคะ ตามหลักพระพุทธศาสนา เป็นการแสดงถึงความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนานะคะ เป็นรากฐานของศิลปะวัฒนธรรมไทย ภาพที่5เนี่ยเป็นภาพโขนนะคะ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ เป็นศิลปะวัฒนธรรมด้านนาฏกรรมและดนตรี ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะคะ อารยธรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นศิลปะการแสดงที่รวมศิลปกรรมหลายแขนงทั้งวรรณคดีดนตรีหลอมรวมเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เรียบร้อยนะคะ จบแล้วสำหรับเนื้อหาในชั่วโมงนี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ